นักท่องเที่ยวจีนลดก็ไม่เป็นไรค่ะ ไทยเจอโอกาสใหม่ นักท่องเที่ยวรัสเซียคาซัคอุซเบย์ค่ะ เที่ยวจัดแถมใช้จ่ายหนักมาก ซึ่งหลายคนก็สงสัยเขาว่านักท่องเที่ยวจีนหายไป 30% ในช่วง 4 เดือนแรกของปีนี้ และแถมต่างชาติหลายประเทศค่ะก็หดตัวตามเศรษฐกิจ แต่ประเทศไทยค่ะไม่ต้องกลัวเพราะตอนนี้โอกาสใหม่มาแล้ว เพราะกลุ่มนักท่องเที่ยวจากรัสเซียค่ะ คาซัคสถานและอุซเบกิสถาน หรือกลุ่ม CIS ค่ะที่กำลังพุ่งแรงแบบเงียบๆแล้วล่าสุดค่ะรัสเซียขึ้นแท่นอันดับ 3 ของนักท่องเที่ยวเข้าไทยรองจากนักท่องเที่ยวจีนกับนักท่องเที่ยวมาเลเซีย โดยกลุ่มนี้ค่ะคือสายเที่ยวตัวจริง ซึ่งมาทีค่ะก็อยู่ยาว 8-14 วัน ใช้จ่ายเฉลี่ยค่ะกว่า 3,000 ดอลลาร์ต่อทริปและที่สำคัญค่ะชอบพัก 4 ดาวถึง 5 ดาว และกลุ่มนี้ค่ะจะมีการวางแผนล่วงหน้า 2-3 เดือน ประเทศไทยค่ะเลยกลายเป็นจุดพักผ่อนระดับพรีเมียมสำหรับพวกเขา โดยเฉพาะเมืองชายทะเล สปา และวัฒนธรรม ทั้งหมดนี้ค่ะคือโอกาสที่ทททค่ะและภาคธุรกิจท่องเที่ยวไทยต้องคว้าไว้ให้มั่น เพราะว่าพฤติกรรมกลุ่มนี้ค่ะพร้อมจ่ายพร้อมเที่ยวพร้อมแชร์ เศรษฐกิจโลกอาจเปลี่ยนค่ะ แต่ไทยยังมีทางไปต่อด้วยตลาดใหม่ที่กำลังโตแบบก้าวกระโดด